สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทำรูปตัวเองให้เป็น เอ ไอ นะครับ มีวิธีง่ายๆมากเลยครับ โดยใช้ เอ ไอ ของ TikTok นะครับ กดเข้าไปที่ TikTok ได้เลยครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ
สวัสดีครั
แล้วจากนั้นเพื่อนๆเขาจะเห็นกล้องเราเนาะ คลิกไปที่ข้างล่างซ้ายที่เขียนว่า เอ ไอ Self ครับ เอ ไอ Self เขาก็จะให้เราถ่ายรูปนะ เพื่อนๆแตะคำว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็นิ่งๆเอาไว้ให้เขาถ่ายรูปสักสามวินะครับ จากนั้นถ้าเพื่อนๆไม่โอเคกับรูปที่ถ่ายก็กดที่คำว่าถ่ายใหม่ด้านล่างซ้ายนะ แต่ถ้าโอเคแล้วก็กดคำว่าสร้างได้เลยครับ ระหว่างที่เขาโหลดรูปของเรานะครับ เขาจะมีเพลงขึ้นมาให้อัตโนมัติข้างบนนะครับ ที่เห็นถ้าเพื่อนๆชอบเพลงนี้ก็สามารถแชร์ลงสตอรี่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบให้กดเครื่องหมายผิดเข้าไปนะครับ เพื่อเอาเพลงออก แล้วก็สามารถเลือกเพลงใหม่ได้นะ ส่วนทางขวามือนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับให้ เอ ไอ แต่งภาพนะครับ ก็คือทั้งทั้งทำเทคได้นะครับ ทำฟิลเตอร์ได้นะครับ ทำ crop ได้อะไรประมาณนี้ ตอนนี้เรายังไม่เล่นนะครับ เราจะให้ เอ ไอ ลอง gen รูปของเราเอง เสร็จแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เอง เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ ทำ เอ ไอ ด้วย TikTok ครับ